สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พบกับเออีกแล้วเนาะจากเพจร้านผ้าไหมเอกอนันต์ไหมไทยผ้าไหมสุรินทร์นะคะ วันนี้เอมาพบกับงานของพี่สมใจ พี่สมใจเป็นพี่นะคะ เป็นครูทอผ้าที่ขึ้นชื่อของจังหวัดสุรินทร์เลยนะคะ พี่สมใจเนี่ยเขาจะทองานสีธรรมชาติ9ไม้มงคล แล้วก็ลวดลายที่อยู่บนท้องผ้าเนี่ยก็จะเป็นลวดลายที่เป็นมงคลไปด้วยนะคะ เขาจะออกแบบลายเองนะ หรือว่าถ้าเป็นลายโบราณเนี่ยก็จะมีความผสมผสาน มีความโดดเด่นตรงเชิงบ้างตรงหน้านางบ้าง แต่ว่าก่อนจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยเอขออนุญาตนะคะ ยกผ้า2ผืนที่สำหรับพี่ๆที่ชื่นชอบเขาเรียกกันสั้นๆว่าพี่ๆสายมูเนาะชื่นชอบรับไปได้เลย กับลายที่ค่อนข้างจะ เขาเรียกว่าสายเนี้ยต้องชอบเลยแหละ ผืนที่1นะคะ เป็นผืนนี้ก่อน ผืนที่1 4,900 บาท เป็นลายท้าวเวสสุวรรณนะคะท้าวเวสสุวรรณผืนนี้เป็นงานมัดหมี่ของคุณย่าคุณยายในจังหวัดสุรินทร์ที่ก็จะทอผ้าแนวนี้แหละ ผ้าที่มีความเป็นมงคลมีความแบบ เขาเรียกว่าอะไรสายมูอะอย่างนั้นเลย ทอ6ตะกอเป็นลายลูกแก้วทำไมลายนี้เป็นลายท้าวเวสสุวรรณดูกันชัดๆเลยค่ะ มีท้าวเวสสุวรรณอยู่4 4 4 4แบบนี้เขาเรียกว่าหน่วยเป็นอะไรอะคะ4อันแบบนี้พี่นะคะ มีหน้านางเป็นหน้านางสุรินทร์หน้านางเป็นหน้านางนกมงคลนะคะท้าวเวสสุวรรณเนี่ยมีสัดส่วนคือเต็มทั้งผืนผ้าเลย ไม่มีเชิงบนไม่มีเชิงล่างนะคะ มีอยู่4ตู้4ต้น พี่ๆที่บูชาท้าวเวสสุวรรณอีกขอเชียร์เลย กับผืนนี้นะคะ ผ้ายาวเกิน2เมตรด้วยประมาณ3น่าจะ3หลา3เมตรประมาณนี้ ชื่นชอบถูกใจผืนนี้มาราคาสุดพิเศษเลยต้อนรับเทศกาลนี้แหละค่ะ วันขึ้นปีใหม่ของชาวไทยเดือนเมษายน 4,900 บาททับหมายเลข1กับลายท้าวเวสสุวรรณหน้ากว้างผ้า1เหมือนผ้านุ่งเลยอะ ผ้ายาวประมาณ3เมตรนะคะ ประมาณ3เมตร3หลานี่แหละกับท้าวเวสสุวรรณ มาดูผืนที่2กันอุ้ยยังไม่ได้แนะนำเลยว่าวันนี้เอ็นนุ่งผ้าอะไร วันนี้เอ็นนุ่งเป็นผ้าไหมมัดหมี่ลายโฮย้อมครามนะคะ ลายโฮย้อมคราม นุ่งเป็นนุ่งป้ายง่ายๆแบบนี้เลยเดี๋ยวนุ่งให้ดูกับผ้าผืนถัดๆไปเนาะ เป็นงานทอ6ตะกอลายลูกแก้ว ข้างบนเป็นลายโฮข้างล่างเป็นลายเชิงนะคะ เชิงจะเป็นเชิง2ชั้น เชิงล่างสุดจะเป็นเชิงต้นสน ส่วนเชิงชั้นต่อมาเนี่ยก็จะเป็นลายนาคจะเห็นนาคชัดเจนนาคล้อมพุ่มเข้าบินนะคะ มาดูผ้าผืนที่2กัน ผืนที่2เป็นผ้าสมปักปูมยาว4เมตรนะคะ เป็นงานทอ3ตะกอลูกแก้วเหยี่ยมหอก เห็นลายลูกแก้วใกล้ๆชัดๆ พอเห็นอยู่เนอะพี่เนาะ3ตะกอลูกแก้วเหยี่ยมห่อเนี่ยจะเป็นลายโคม ลูกแก้วโคมเหมือนสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะพี่จางๆอยู่บนผืนผ้า ผืนนี้เป็นงานครูทอนะคะ เป็นงานครูทอมัดหมี่เป็นลายนาค นาคเฝ้าทรัพย์ เป็นนาค2ตนพันเกลียวกัน แล้วเนื้อหนามากถึงมากที่สุดเลยพี่ แล้วก็เลือกใช้เป็นนาคสีเขียวนะคะ นาคเขียวเหนียวซับ พี่ๆดูเชิงความพิเศษของผ้าผืนนี้คือชั้นครูจริงๆ นอกจากมัดหมี่ผ้าสี่ผืนได้ยาวต่อเนื่องกันไม่มีลายผิดนะคะ ตัวหน้านางเป็นหน้านางนกโบราณแบบนี้ มีหน้านางสองชั้น ดูเชิงนะคะ เชิงแบบนี้มัดยากนะ เชิงเป็นพากาโรย แต่ว่ามัดยาวต่อเนื่องมาทั้งผืนผ้าอย่างเงี้ยเป็นลายเดียวกันเลยอะบางผืนเราจะเห็นหน้านางขึ้นมา หรือว่าบางผืนเราอาจจะเห็นเชิงตรงหน้านางเป็นอีกลายหนึ่ง ผืนนี้เป็นพาการโรยตลอดมาถ้าตลอดรอเรือตลอดทั้งผืนผ้าเลย ตัวหน้าจะเป็นหน้าเขียวเหนียวซับสีเป็นมงคลด้วยอ่ะพี่อยู่บนท้องผ้าสีเข้ม1คูณ4เมตรสำหรับผืนนี้หมายเลข2 2ทับ6,900 บาทเนาะยังไงแล้วชื่นชอบถูกใจทักเข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าจะให้เอถ่ายรูปสีชัดๆก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ต่อไปเป็นหมายเลขที่3เนาะหน้าเขียวเหนียวซับอบล้อมด้วยเส้นไหมสีเหลืองทองพี่ดูลายนะคมมากถึงมากที่สุด นะคะ ต่อไปเป็นหมายเลข3เข้าสู่งานทอของพี่สมใจกันแล้วเนาะกับหมายเลข3ของพี่สมใจวันนี้มีมา3ราคา 12,500 บาท แล้วก็ 6,500 บาท 4,500 บาท เดี๋ยวไปรัวๆเร็วๆกันเลยเนาะพี่ๆจะได้ไม่เสียเวลานะคะ หมายเลขที่3กับหมายเลขที่4เนี่ยจะเป็นลายช้างกับลายดอกกุหลาบราคา 12,500 บาทมาหมายเลขที่3ก่อนเนาะ เป็นลายดอกกุหลาบพี่สมใจเนี่ยจะย้อมสีธรรมชาติ9ไม้มงคล บวกกับลวดลายตรงนี้ที่ออกแบบเนี่ยก็จะเป็นลายมงคลด้วยนะคะ อย่างเช่นผืนนี้เป็นลายดอกกุหลาบ งานทอเป็น3ตะกอลูกแก้วเหยี่ยมหอพี่ๆดูเชิงนะ เชิงจะวิจิตรงดงามตระการตากว่า ทั่วๆไปคือออกแบบมาอย่างนี้เลยอะรังสรรค์มาอย่างนี้เลย หน้านางของพี่เขาจะเป็นหน้านาง2แบบ ตรงนี้เป็นหน้านางริ้วนะคะ แล้วก็ขั้นด้วยหน้านางที่เป็นหน้านางนกยูง แล้วก็มีขั้นอีกทีหนึ่งผืนนี้ตัวลายผ้าจะเป็นลายดอกกุหลาบหน้ากว้างผ้า1ผ้ายาวเต็ม2เมตรเอกกลางผ้าให้ดูเนาะพี่จะได้เห็นผ้าโดยทั่วๆเลย นอกจากย้อมสีธรรมชาตินะคะ แล้วก็หมักโคลนสูตรโบราณ หลังจากหมักโคลนแล้วค่อยอบอาบน้ำยาเนาะที่ร้านเนี่ยจะอบอาบน้ำยาให้อย่างดีที่สุดเลยนะคะ บางผืนจะไม่มีกลิ่นเพราะว่าพี่ๆบางท่านไม่ชอบกลิ่นอาบน้ำยาเลยบอกว่าชอบ กลิ่นที่เป็นกลิ่นธรรมชาติของตัวไหมเองเลย1คูณ2เมตรกับผืนนี้ 12,500 บาทไล่ดอกกุหลาบของพี่สมใจย้อมสีธรรมชาติ9ไม้มงคล ผืนนี้จะเหลือบน้ำเงินทางยืนเขาเป็นสีน้ำเงินกรมท่าจากงานคราม1คูณ2เมตร ผืนที่3 12,500 บาทนะคะ มาต่อกันที่ผืนที่4ผืนที่4จะเป็นลายช้างผืนนี้ออกแบบมาเวอร์วังอลังการมากเลยพี่ข้างล่างเป็นช้างดูเชิงก่อน สามตะกอลูกแก้วเหยี่ยมเหาะเช่นเดียวกันนะคะชายคุยเป็นสีน้ำเงินกรมท่าเชิงอลังการงานสร้างมากแล้วก็เป็นเชิงหมีขอตรงนี้เป็นเชิงดอกบัวถัดขึ้นมาจะเป็นเห็นลายช้างชัดเจนเลย ท้องผ้าเนี่ยตกแต่งลวดลายเพชรลวดลายตกแต่งเป็นเพชรเป็นเงินเป็นทองมาหมดลายเลยนะคะแล้วข้างบนก็จะเป็นดอกซากุระสีชมพูชัดเจนถ้าเป็นดอกไม้ของสุรินทร์เนาะก็ของไทยเนาะก็จะเป็นดอกพนางเขาเรียกว่าอะไรคะดอกพญาเสือโคร่งใช่ไหมคะพี่คะดอกกาลปะพฤกษ์ 1 คูณ 2 เมตร1คูณ2เมตรกับผืนนี้1คูณ2เมตรกับผืนนี้นะคะ1คูณ2เมตรกับผืนนี้ ลายเขาเรียกว่าลายดอกซากุระแล้วก็มีช้างเป็นลายมงคลบวกกับความเป็นสีธรรมชาติเก้าไม้มงคล4ทับ12,000 บาทเฮ้ย12,500 บาท4ทับ12,500 บาทใช้นุ่งได้เลยนะคะหรือว่าใช้ใส่กรอบตกแต่งบ้านสวยๆเอาผ้าโซฟาไว้ก็สวยแล้วเนาะเป็นหมายเลขที่4นะคะทอ3ตะกอลูกแก้วเหยียบห่อเนาะ ต่อไปเป็นหมายเลขที่5หมายเลขที่5เนี่ยเป็นลายที่ออกแบบ มานะคะออกแบบแล้วก็ผสมผสานลวดลายกับลายดอกมะเขือลายขีดนารีลายขอนารีลายมงคลตัวเชิงเป็นเชิงต้นสนตรงนี้เป็นหมี่ขอสลับกัน ระหว่างสีฟ้าสีเหลืองสีฟ้าสีเหลืองตรงนี้เป็นเชิงเข็มขัดถัดขึ้นมาเป็นเชิงเทียน นะคะมาดูหน้านางกันบ้างผืนนี้ 6,500 บาทหมายเลขที่5เนาะหน้านางเป็นหน้านางริ้วแบบนี้นะคะแล้วก็ขั้นด้วยหน้านางเป็นหน้านางโบราณเป็นลายนกยูง มีขั้นหน้านางอีกทีหนึ่ง แบบนี้ตัวลายสวยเนาะผืนนี้โทนสีสวยนะพี่นะ ยังไม่ได้อบอาบน้ำยานะคะหมักโคลนมาแล้วเรียบร้อยแหละเนื้อผ้าเนี่ยนุ่มสามตะกอเหยียบห่อเนี่ยทำให้ผ้านุ่มแล้วด้วยความทอสามตะกอเหยียบห่อเนี่ยจะได้ผ้าที่เนื้อนุ่มบวกกับงานหมักโคลนด้วยพอเจออบอาบน้ำยาไปอีกนุ่มแน่นอนชื่นชอบถูกใจผืนนี้หมายเลข5ทักเข้ามาได้เลยนะคะเดี๋ยวทิ้งช่องทางการติดต่อเอาไว้ด้านล่างลายสวยด้วยพี่ผืนนี้6500มากนี่ขนาดยังไม่ได้อบอาบน้ำยานะยังนุ่มพริ้วแบบนี้เลยนะคะแล้วก็เหลือบเงาเป็นประกายผืนนี้ทางยืนเขาเป็นงานครั่ง เดี๋ยวผืนต่อไปทางยืนวันนี้มีทางยืนของพี่สมใจมาหลายหลายทางยืนมากเลยหลายทางยืนแปลว่าหลายกี่โท หน้านางเป็นหน้านางริ้วมาเอ็นุ่งให้ดูนุ่งแบบเอาหน้านางเก็บหน้านางริ้วไว้ด้านในโชว์เป็นหน้านางที่เป็นหน้านางโบราณหน้านางนกยูงเนาะ จับพับแบบนี้เลยผ้าแบบนี้พี่ๆถ้าไม่ตัดเนี่ยก็คือนุ่งได้หลากหลายแบบไม่ว่าจะเป็น นุ่งจับหน้านางนุ่งป้าย นะคะหรือว่าใช้เป็นผ้าคลุมไหล่ก็ได้แบบนี้เลยเห็นไหมคะ1คูณ2เมตรนุ่งจับหน้านางสวยๆได้ถ้าวันนี้ไม่จับหน้านางเก็บหน้านางไว้เป็นนุ่งป้ายได้หรือว่าที่เขาเรียกว่าหน้านางหางไหลเนอะพี่เนาะจับฟึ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 บ แบบนี้ นะคะเห็นไหมคะจะได้ความโค้งความ curve เราค่อยๆเลื่อนที่เราซ่อนเอาไว้ปลายด้านหนึ่ง ตรงนี้ก็ทำให้สวยๆพันพันพันม้วนๆ ตรงนี้ก็เอาไปมัดไว้กับอีกชายด้านหนึ่งที่เรานั้นเอาไว้เห็นไหมคะได้สวยๆแบบนี้เลยนุ่งง่ายมากหรือว่าจะใช้เป็นผ้าคลุมไหล่ผ้าพันคอก็ได้วันนี้ราคาเบามากถึงมากที่สุดนะคะกับผืนนี้ลายสวยเอเพิ่งเห็นลายนี้วันนี้แหละนะคะ 6,500 บาทเป็นหมายเลขที่5เนาะต่อไปหมายเลขที่6นะคะหมายเลขที่6จะเป็นลายโฮแต่โฮแบบนี้เขาเรียกว่าโฮเกียรติ6/6,500 บาทที่พี่ดูด้านนี้ เห็นเวลาขยับผ้าเห็นความเหลือบไหมคะเดี๋ยวสวยนะคะตรงนี้ค่ะเป็นลายโฮโฮสุรินทร์แต่ว่าเอาส่วนแต่งของลายโฮไม่ว่าจะเป็นโกนกระเอ็นลูกออสหรือว่าเป็นตัวขั้นโฮอ่ะเดี๋ยวหยิบให้ดูนี่ ผืนนี้เป็นโฮปะเตือนเห็นไหมคะโฮปะเตือนโฮทั่วๆไปของสุรินทร์เนี่ยก็จะมีอย่างนี้เป็นลายตรงนี้ที่เขาชอบเรียกกันว่าเป็นใบไผ่หรือว่าริ้วไผ่ โฮจะมีแต่งช่วงตรงนี้ตรงกลางของเนี่ยค่ะขั้นไผ่แต่ละช่องแต่ละช่องเป็นโกนกับเอสลูกออสแบบนี้นี่คือโฮปะเตือนผืนนี้แต่ว่าโฮเนี้ยเราเรียกว่าโฮเกียรติหรือว่าโฮคาชกิจ เอาตรงนั้นออกให้หมดเลย นะคะแล้วก็ใส่แต่ไผ่ที่เป็นริ้วไผ่มาทั้งผืนผ้า นะคะมาทั้งผืนผ้าสวยๆแบบนี้เลยตัวเชิงเนี่ยเป็นเชิงต้นสนแล้วก็มีหมีขอแล้วก็ขั้นด้วยเชิงเข็มขัดแล้วตามมาด้วยเชิงเทียน หน้านางเป็นหน้านางริ้วผืนนี้ใช้คุยเป็นโทนสีเขียวผ้าสวยเหลือมมากนะคะเนี่ยด้านในสีเขียวชัดเจนเลย นุ่งด้านนี้ออกก็ได้นะนุ่งด้านนี้ออกก็จะได้แบบนี้ สวยเนาะ นุ่งด้านนี้ออกก็จะได้เห็นลายชัดๆนะคะลายเป็นลายโฮโฮเนี่ยความหมายเป็นมงคลหมายถึงหลั่งไหลเงินทองไหลมาเงินทองเทมานะคะนุ่งลายโฮสวยทุกคน นุ่งจับหน้านางนุ่งป้ายเห็นไหมคะนุ่งป้ายเราโชว์ขอบตรงนี้ได้ด้วย สวยเนาะตรงนี้พี่ๆจับมัดกันเลย ฟึบฟึบเป็นการนุ่งป้ายนุ่งโชว์หน้านางก็เก็บหน้านางริ้วเข้าไว้ด้านในเดี๋ยวอีนุ่งใหม่ ผืนนี้อบอาบน้ำยาเรียบร้อยแล้วนะหมักโคลนแล้วก็อบอาบน้ำยามาแล้วเก็บริ้วไว้วันผืนนี้วันนี้นุ่งโชว์เป็นหน้านางนี้ เขาเรียกว่าหน้านางริ้วผืนนี้จะเป็นหมายเลข6นี่6/6,500 บาทงานทอสามตะกอลูกแก้วเหยียบหอกมันมีลายโฮหลั่งไหลเงินทองไหลมาเทมาแล้วก็ ย้อมสีธรรมชาติงานก้าวไม้มงคลสวยมากถึงมากที่สุดนะคะหรือว่าจะเป็นผ้าคลุมไหล่ นี่คลุมแบบสบายๆนะไม่ได้พับอะไรสวยงามตกใจ คลุมสบายๆไม่ได้พับอะไรสวยงามนี่สีธรรมชาติงานก้าวไม้มงคลสวยมากถึงมากที่สุดด้วยความเป็นสีเหลือบด้วยเนาะทางยืนเป็นอีกโทนสีหนึ่งผ้าจะออกมาเป็นสีเหลือบๆแบบนี้หมายเลข6 6/6,500 บาทเนาะต่อไป เป็นหมายเลข7พับเนาะ หมายเลข7จะเป็นลายโคมโบราณนะคะลายโคม อีก2ผืน 6,500 บาททับหมายเลข7หมายเลข7เป็นลายนี้ก่อนพี่ดูความออกแบบลายดูความอย่างเงี้ยค่ะรังสรรค์ใส่สีเติมแต่งเข้ามานะคะพื้นนี้จะโทนครั่งเป็นหลักมั่งคั่งและยั่งยืนตรงนี้เป็นตัวขั้นหน้านางตัวหน้านางจะเป็นหน้านางนกเช่นเดียวกัน นะคะตัวหน้านางจะเป็นหน้านางนกเช่นเดียวกัน 6,500 บาทหน้านางริ้ว แล้วก็ขั้นด้วยหน้านางนกยูงเชิงเป็นเชิงต้นสนผืนนี้ยังไม่ได้อบอาบน้ำยานะคะดูความยืนเขายืนเป็นโทนสีม่วง ได้ผ้าออกมาเป็นโทนสีเหลือบเช่นเดียวกันเหมือนลายบันไดเนาะ ตั้งใจออกแบบผสมผสานลวดลายมาแล้วให้มาได้เป็นบันไดอย่างเงี้ยเป็นบันไดสวรรค์1 คูณ 2 เมตร 6,500 บาททับหมายเลข7 ผืนนี้ดูเป็นโทนสีชมพูแดงแดงชมพูนะคะ เป็นงานทอสามตะกอลูกแก้วเหยียบห่อเช่นเดียวกัน นุ่งจับหน้านางได้ นุ่งป้ายได้ คุมไหล่ได้ด้วยนะคะ ข้างในจะเห็นเป็นโทนสีม่วงชัดๆเลยเนาะพี่นุ่นเนี่ย จากงานทางยืนนะคะ จากงานทางยืนเอ๋นุ่งเป็นนุ่งป้ายให้ดู สวยอย่างนี้เลย หมายเลข 7 6500 ต่อไปหมายเลข8หมายเลข8จะเป็นลายโคม แบบนี้โคมโบราณ ทอสามตะกอลูกแก้วเหยียบห่อนะคะ ดูความสวย เหลือบเงาเป็นประกาย เชิงเป็นต้นสนถัดขึ้นมาเป็นหมี่ขอ แล้วก็คั่นด้วยเชิงเข็มขัดตามมาด้วยเชิงเทียน หน้านางเป็นหน้านางสองแบบตามแบบฉบับของเขาเลยอะคือหน้านาง นกยูง ผืนนี้ใช่นกยูงไหมเดี๋ยวดูชัดๆก่อน นกยูงเช่นเดียวกันนะคะ นกยูงเช่นเดียวกัน ผืนนี้ยืนสีเขียว ผ้าเหลือบเขียว1 คูณ 2 เมตร โคมโบราณ 6,500 บาททับหมายเลขที่ 8 นะคะ พี่ๆขอดูรูปภาพชัดๆแจ้งได้เลยนะคะ เดี๋ยวทักเข้ามาโน้ตละเอียดก็ถ่ายรูปภาพเพิ่มเติมให้ 8 เป็นโคม1 คูณ 2 เมตร หมักโคลนสีธรรมชาติ 9 ไม้มงคล ต่อไปเป็นหมายเลข 9 พี่ผืนนี้สวยมากเลยอะ ลายดอกไม้ มัดยากนะคะ เนี่ยเขาเลื้อยต่อเนื่องกันไปทั้งผืนผ้าเลยอะ ดอกไม้ดอกบาน ดอกตูม มีใบไม้เหมือนเนี่ยเห็นลายไหมคะ ลายเขาเชื่อมต่อกันไปตลอดทั้งผืนผ้าผืนนี้เป็นลายใหม่นะคะ เพิ่งเห็นวันนี้เช่นเดียวกัน ยืนเป็นโทนสีม่วง ยังไม่ได้อบอาบน้ำยานะคะ กับผ้าผืนนี้ทอสามตะกอลูกแก้วเหยียบห่อหน้านางเป็นหน้านางนกยูง สวยสวยผืนนี้สวยเนาะ <laughs> เราด้วยสวยสวยจริงๆ 6,500 บาท 6,500 บาทเท่ากันเลยผืนนี้เชียร์ทุกผืนนะกับราคา 6,500 บาทเนี่ยงานรุ่นนี้ 8,900 นะคะ 8,900 วันนี้พี่เข้ามาโปรให้แล้ว วันนี้พี่ๆชื่นชอบถูกใจเนี่ยซื้อตรงนี้ได้เลยนะคะ 6500 เดี๋ยวอบอาบน้ำยาแล้วก็จะส่งฟรีด้วยทุกผืนผ้า มีอย่างละ1ผืนอย่างละ1ผืน มีเฉพาะโฮนะคะโฮเกียรติโฮคาชกฤษนี่แหละ ที่ว่าราคาที่ว่ามี2ผืน นะคะ ที่ว่ามี2ผืน 6500 นะอีกกลางให้ดูทั้งผืนเนาะพี่ๆจะได้เห็นลาย นุ่งสวยคุมไหล่งามหมายเลขที่8หมายเลขที่9 6500ทับหมายเลข9ต่อไปเป็นรุ่นอีกรุ่นหนึ่งรุ่นที่ราคา 5,500 บาทนะคะ ลูกค้าทุกผืนหลังจากนี้ 5,500 บาทผืนนี้เป็นหมายเลขที่10โฮเหมือนโฮ 6,500 ตะกี้เลยอะวะพี่แต่ว่ามัดโทนสีที่จัดขึ้นมาผืนนี้พี่เขาโปรให้ 5,500 บาทนะคะ ตรงนี้เป็นลายโฮเกียรหรือว่าโฮคัชกิจมี2ผืนเช่นเดียวกัน นะคะ เชิงเป็นต้นสนมีหมี่ขอขั้นด้วยเชิงเข็มขัดตามมาด้วยเชิงเทียน ทอสามตะกอลูกแก้วเหยียบห่อนะคะ หน้านางเหมือนกันเลยหน้านางสองแบบ นะคะ เป็นหน้านางริ้ว แล้วก็ตามมาด้วยหน้านางนกยูง ตัวนกยูงเป็นโทนสีฟ้า ผืนนี้ทางยืนเป็นม่วง1คูณ2เมตร 5,500 บาท ชื่นชอบถูกใจผืนนี้กดรับได้เลยนะคะ ถ้าเข้ามาได้เลยอีกส่งรูปภาพเพิ่มเติมให้เนาะ สวยสวยนะคะ เป็นสีสวยเลยแหละ สีม่วงๆบานเย็นบานเย็นผสมผสานกับฟ้าคราม1คูณ2เมตร จะเป็นหมายเลขที่ 10 5500 ต่อไปหมายเลขที่ 11 11เนี่ยจะเป็นลายรวงผึ้งหลวง ผึ้งหลวงจะมี2สีขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวหยิบให้ดูชัดๆพี่ๆจะได้เปรียบเทียบกันถูกสีม่วง สีฟ้า แล้วก็ม่วงนี้ มี3ม่วงนะคะ มี3ม่วง อันนี้จะออกโทนอย่างเงี้ย 11นะคะ แล้วก็ 12 แล้วก็ 13 เห็นไหมคะ 12 13 11 12 13 ลายเดียวกันหมดเลย 12 กับ 13 เป็นม่วงเหมือนกัน แต่ว่าคนละม่วงแบบนี้นะคะ คนละม่วงแบบนี้ หมายเลขนี้ก่อน หมายเลขที่ 11 5,500 บาท งานทอ3ตะกอลูกแก้วเหยียบหอ ตัวนี้เป็นตัวขั้นหน้านาง ขั้นหน้านางแล้วก็มีหน้านางด้วย หน้านางก็จะเป็นหน้านางริ้ว ผืนนี้ยืนครามนะคะ โทนสีฟ้าชัดเจน หน้านางเขาสวยเนาะ หน้านางเขาอลังการงานสร้างนะ หน้านางของพี่สมใจรวงผึ้งหลวงพี่จ๋า1คูณ2เมตร มานุ่งให้ดู นุ่งป้าย เอานุ่งหน้านางดีกว่าเนาะ จะได้โชว์หน้านาง พี่ๆท่านใดใส่ผ้านุ่งผ้าถุงเนี่ยสวยทุกคนเลยนะ จะบอกให้ โชว์หน้านางอะไรดี โชว์หน้านางนี้ เก็บพับตรงนี้เข้ามาข้างในเลย ชึบ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ พี่บอกว่า เอ๊ะ ถ้าเราชายคุยทำยังไง ชายคุยก็พับเข้าไปข้างในอย่างนี้แหละค่ะ พับชายคุยเข้าไปก่อนนะคะ จะได้ไม่เหยียบชายคุย ทีนี้ก็โชว์เป็นหน้านางแบบนี้ ดึงขึ้นมานะคะ เดี๋ยวจะเหยียบชายคุย นี่1คูณ2เมตร ผืนนี้เป็นโทนสีฟ้ากับรวงผึ้งหลวงสามตะกอลูกแก้วเหยียบหอกงานของพี่สมใจพื้นที่ 11 ค่ะ ต่อไปเป็นผืนที่ 12 กับ 13 ยังไม่ได้อบอาบน้ำยานะ ผืนนี้ไม่ได้นุ่งให้ดูกางให้ดูเฉยๆนะคะ 12 ทับ 5,500 บาท ลายรวงผึ้งหลวงเช่นเดียวกัน อย่าลืมนะคะ ถัดจากคลิปนี้ในคลิปถัดๆไปพี่ๆอยากดูเป็นอะไรแจ้งได้เลย หน้านางริ้ว หน้านางนกยูง ตรงนี้เป็นโทนสีม่วงนะคะ เทียบใส่กับเสื้อสีม่วงได้ เสื้อสีเทาได้ เสื้อสีขาวได้ สีครีมงาช้างได้ เช่นเดียวกัน1คูณ2เมตร รวงผึ้งหลวงสีม่วงแบบนี้นะคะ หมายเลขที่ 13 เป็นม่วงนี้ คืนนี้อบอาบน้ำยาเรียบร้อยแล้วนะคะ งานทอ3ตะกอลูกแก้วเหยี่ยมห่อหน้านางแบบนี้เรียกว่าหน้านางริ้ว ส่วนตรงนี้เป็นหน้านางนกยูง แล้วก็มีขั้นหน้านางดูเชิงเขา ผืนนี้กับผืนตะกี้คนละม่วงกันนะ ก็เลยยกให้ดูทั้ง2ผืน1คูณ2เมตร3ตะกอลูกแก้วเหยี่ยมหองานพี่สมใจ 5,500 บาทหมายเลขที่13โทนม่วงแบบนี้ ขอดูรูปภาพเปรียบเทียบระหว่าง2ม่วงนี้ทักเข้ามาได้เลยนะคะ ดูเนื้อ นุ่มพริ้วทิ้งตัวและมีน้ำหนักมาค่ะ เอขออนุญาตงานพี่สมใจเรียบร้อยแล้วเนาะเอจะยกเป็นผ้าคลุมไหล่นะคะผ้าคลุมไหล่เขาเรียกว่าผ้าคลุมไหล่ผ้าคลุมไหล่ ผ้าคลุมไหล่สีธรรมชาติเช่นเดียวกัน นะคะทอยก17ตะกอลายลีลาวดีหรือว่าดอกลั่นทมคำว่าดอกลั่นทมเนี่ยเป็นคำแผลงนะคะมาจาก เขาเรียกว่าอะไรคะมาจาก ภาษาเขมร ลั่นทมมาจากคำว่าสลันทมแปลว่าความรักที่มั่นคงนะคะความรักที่มั่นคงวันนี้เอมีลีลาวดีมาครบทุกโทนสีเลยก็เลยอยากยกให้พี่ๆดูแล้วก็มีโทนสีใหม่มาด้วยเดี๋ยวสิลืมแล้ววันนั้นเขาเพิ่งบอกเอเองว่าย้อมจากอะไรย้อมจากรากขนุนมาเริ่มต้นสีที่ย้อมจากรากขนุนก่อนเลย ผืนนี้ย้อมจากรากขนุนผืนนี้ย้อมจากเข นะคะโทนสีจะแตกต่างกันผืนนี้โทนสีใหม่ เป็น รากขนุนเนี่ยเวลาที่คุณย่าคุณยายเขาย้อมสีธรรมชาติเนี่ยเขาจะ ช่วงนี้มีรากขนุนเขาก็จะย้อมรากขนุนวันไหนมีคลั่งก็ย้อมคลั่งอะไรแบบนี้เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะผืนนี้ย้อมจากรากขนุนเป็นหมายเลขที่ 14/1,800 บาท 14/1,800 บาทเป็นงานทอ17ตะกอลายลีลาวดีหน้ากว้างผ้า60ยืนเนี่ยเป็นยืนประดู่นะคะโทนสีน้ำตาลประดู่หมักโคลน รากขนุนเนาะพี่เนาะคำว่าขนุนเนี่ยก็เป็นสีธรรมชาติงานมงคลเนาะหนุนนำนำเนื่องนะคะ17ตะกอไม่17ตะกอใช่17ตะกอแบบนี้เลยอ่ะซื้อเป็นของขวัญของฝากถูกใจแน่นอนคุมไหล่สวยๆเก๋ๆอย่างนี้นะคะ คุมแบบไม่ได้ตั้งใจเนี่ยผ้าเฉยๆก็สวยแล้วเอเชียเลยนะกับลีลาวดีลีลาวดีเนี่ยเวลาที่มาครบแบบนี้อยากให้ จับจองกันไว้ก่อนได้เลยนานๆทีมีสีมาครบทุกสีแบบนี้นะคะผืนนี้เป็นหมายเลขที่14 1,800 บาทลีลาวดีลั่นทมสลันทมสวยมาก เป็นงานสีธรรมชาติแล้วก็หมักโคลนธรรมชาติทั้งเส้นพุ่งและเส้นยืนเลยผืนนี้ขนุนนะคะ14ต่อไป15เป็นเข ขนุนกับเขเนี่ยโทนสีต่างกันนิดเดียวเนาะแต่คุณย่าคุณยายเห็นไหมถ้าเขาอยากขายเนี่ยเขาบอกขนุนทุกผืนเราก็เชื่อแล้วแหละแต่เขาก็พูด ตามตรงพูดตามจริงผืนนี้สีของเขจะออกเป็นโทนสีนี้เขบางวันเนี่ยก็จะได้เหลืองมากกว่านี้เขบางวันก็จะได้ส้มมากกว่านี้ยังคงยืนเดียวกันเลยคือยืนประดู่หมักโคลน นะคะ1คูณไม่ใช่60ประมาณ60ไม่มีแค่กว่า60 60 62 65 ความยาว 2 เมตรเต็มนะคะ ความยาว 2 เมตรเต็มไม่มีขาดมีแต่จะเกิน สีธรรมชาติแล้วก็หมักโคลนอบอาบน้ำยาเรียบร้อยแล้ว พันคอให้ดูกับผืนนี้จากเขเชียร์ทุกสีนะคะ วันนี้อยากได้สีไหนรับได้เลยถูกโฉลกกับเหลืองรับเขรับขนุนได้เลย หมายเลขที่ 15 1,000 เท่ากันเลยค่ะลูกขา 170 1800 ต่อไปเป็นหมายเลขที่ 16 16เนี่ยจะเป็นประดู่ทั้งพุ่งและยืนโทนจะเป็นโทนน้ำตาลแบบนี้ เห็นลายยกตะกอไหมคะ ลายยกตะกอเนี่ยเป็นลายลีลาวดี แต่ว่าที่สุรินทร์เนี่ยเขาจะติดเรียกกันสั้นๆว่าลายแบงคอกนะคะ เป็นลายที่ออกแบบมาจากทางฝรั่งที่กรุงเทพเลย เขียนมาใส่กระดาษแล้วก็ให้โทรถามน้องที่เอาผ้ามาให้ว่าวันหนึ่งเนี่ยถ้าไม่ทำงานทำการอะไรเลย วันหนึ่งทอแบบเนี้ยนะแค่60นี่แหละ ได้ไหมน้องบอกไม่ได้พี่มันเครียดนะมันเมื่อยเขาทอผ้าทั้งเขาทอเนี่ยไม่ได้นั่งได้ทั้งวันนะคะ มันเมื่อยมันอะไรทอยากพี่แล้วลายนี้มาทอใหม่ๆนี่มีหลงมีผิดด้วยผืนนี้เป็นสีโทนน้ำตาลเข้มๆแบบนี้เลย 1,800 บาทถ้าหมายเลขที่ 16สำหรับน้องๆนะคะ เชียร์เลยผืนนี้เอาไว้ drop สีเสื้อเราเนาะสวยใส่กระโทนสีอะไรก็ได้นะคะอีกพันคอให้ดู 1,000 หมายเลขนี้ 16 ลีลาวดีโทนสีน้ำตาลสวยๆแบบนี้นะคะ ต่อไป 17 ยืนประดู่เป็นโทนสีน้ำตาลแดงพุ่งด้วยครั่งมั่งคั่งและยั่งยืนทอนยกตะกอ 17 ตะกอแบงคอกลีลาวดีลั่นทมสะลันทมอบอาบน้ำยาแล้วเรียบร้อยหมักโคลนมาด้วย วันนี้ชอบสีไหน รับสีนั้นได้เลยนะคะ วันนี้ชอบทุกสีชอบทุกสี ชอบทุกสีรับทุกสีค่ะ หมายเลขที่ 17 1,800 บาท ต่อไปหมายเลขที่ 18 เป็นผืนสุดท้ายแล้วสำหรับวันนี้ ว้าววันนี้ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงอะเนี่ยโทนสีเทา เทาเนี่ยลืมถามว่าย้อมจากอะไรเดี๋ยววันหลังจะถามให้เนาะพี่เนาะหน้ากว้างเช่นเดียวกันเลย หน้ากว้าง10หน้ากว้าง60ผ้ายาวประมาณ2 เมตร ทางยืนเดียวกันนะคะ ยืนโทนสีน้ำตาลประดู่หมักโคลน1อุ้ม1อีกแล้วอะ60 คูณ 2 เมตร เป็นผืนสุดท้ายแล้วหมายเลขที่ 18 เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับในคลิปถัดไปพี่ๆอยากดูเป็นอะไร แจ้งเข้ามาได้เลย ถ้าอยากดูเป็นงานพรีเมียมเนี่ยที่ว่า 8,000 กว่า 9,000 กว่าอย่างนั้นก็มีเช่นเดียวกันงานสีธรรมชาติก็มีให้แจ้งเข้ามาเนาะว่าคลิปถัดไปอยากดูอะไรเดี๋ยวเอจัดให้นะคะ อย่าลืมนะคะกับผ้าผืนที่เอนุ่งอยู่เป็นลายโฮย้อมสีคราม ถ้าชอบผืนนี้นะคะ 3,800 บาททักเข้ามาได้เช่นเดียวกันมีผืนเดียวนะ สวยๆแบบนี้เลย เป็นงานทอยกตะกอ6ตะกอลาย เม็ดพริกไทยนะคะลายเม็ดพริกไทยวันนี้ไปแล้วค่ะ ถ้าสมมุติว่าพูดจาค่ะตกบกพร่องผิดพลาดประการใดก็ขอประทานอภัยด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ถูกอกถูกใจยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้เอด้วยนะคะเอทิ้งช่องทางการติดต่อเอาไว้ด้านล่างคลิปนี้นะคะ วันนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ